สวัสดีครับ ชาวโลก เรามาดู อ่าดอกกัดนะครับ เรื่องดอกกัด เรื่องดอกหนึ่งฟันเดี๋ยวผมต้องแนะนำไอ้ ร้านที่ เป็นคนรู้จักกันนี่แหละเป็นพี่พี่ผม สมัยก่อน ผมทำงานที่นั่นไง ชื่อร้านว่าโซน Maker โซน Maker นะครับ โซน Maker เข้าไป โซน Maker เราจะให้ดูดอกหนึ่งฟัน แล้วคุณคุณไปหา แล้วคุณก็กดค้นหา กดค้นหาสินค้าครับ พิมพ์ไปว่า ดี แอล ซี ดี แอล ซี Enter คุณก็จะเห็นดอกกัดนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปให้ อ่า มันก็จะมี เกรดเห็นไหมมีมีก้านดอกเท่าไหร่ ก้านดอก สามจุดหนึ่งเจ็ดห้า คูณสอง คูณแปด ก้านสามมิล อ่า คมตัด diameter สองมิล คมตัดยาวแปดมิล อ่า นะครับ อันนี้ สองจุดห้า ก็คือมันโต สองจุดห้า อันนี้ก็โต สามจุดหนึ่งเจ็ดห้า ยาว สิบสอง ยาว สิบสอง ก็คือยาวแบบสามารถตัดงานลึกได้ สิบสอง มิล เพราะว่าถ้าตัดลึกกว่านั้นน่ะ มันจะ ดอกอาจจะหักก็ได้ หรือ อาจจะเกิดปัญหาหลายๆอย่างตามมา มันก็จะมีก้านดอก สามจุดหนึ่งเจ็ดห้า มีก้านดอก สี่ มิล ก้านดอก หก มิล อันนี้คือเบสิกมาตรฐานแล้วนะครับ ก็จะมี แปด มิล อะไรก็ว่าไป แต่ว่า ส่วนมากก็ใช้แค่ไม่เกิน หก มิล อันนี้ก็จะมีหลายเกรด มีเกรด สาม เอ ก็ดูราคานะครับ ของดีก็ราคาถูก เออ ของดีก็ราคาสูง เป็นปกติ ดอกสามฟันก็มี แต่ผมอธิบายให้ฟังว่าทำไม ทำไมถึงต้องหนึ่งฟัน เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า ทำไมต้องดอกหนึ่งฟันนะครับ ดอกหนึ่งฟันเนี่ย ประสิทธิภาพของมันเลยก็คือหนึ่ง คายเสียดได้ดี ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย มันไม่มีขายเลยนะครับ มันจะมาช่วงที่ผมใช้ CNC ใหม่ๆ ช่วงนั้นน่ะจะมีดอกหนึ่งฟันมาขาย แต่ไม่มี ดี แอล ซี นะ จะเป็นดอกสีธรรมดา จะเป็นดอกธรรมดา เดี๋ยวกดคลิกที่ Endmill อลูมิเนียม โอเค เนี่ยมันเป็นดอกธรรมดา แต่ว่าหนึ่งฟัน นะครับ แบบนี้ เข้าไปดูได้นะครับ ก็มีดอกลบคม ดอก เก้าสิบ องศานะครับ โอเค เรามาคุยกันต่อ ทำไมถึงต้องหนึ่งฟัน เพราะว่าหนึ่งมันคายเศษได้ดี แล้วก็ผมก็ไปศึกษาเรื่องของ ดาตันเยอรมัน ของเครื่องเยอรมันนะครับ เขาใช้ดอกหนึ่งฟัน ในการกัด แต่ทีนี้ดอกหนึ่งฟันเนี่ยมันต้องอาศัย หัวกัดรอบที่สูง นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไม หัวกัดของผมน่ะสูงถึง สี่หมื่น รอบ มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอัตราป้อนด้วย ทีนี้เราไปดูกันเรื่องของเครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลขที่ผมสร้างขึ้นมา โลหะอ่อน หนึ่งฟัน ดี แอล ซี ใช่ไหม อ่า เอาสักสี่มิล คำนวณ ปกติแล้วน่ะ รอบของเราตรงเนี้ย spindle เนี่ย spindle เนี่ย ส่วนมากจะไม่เกิน สองหมื่นสี่พัน จะไม่เกิน สองหมื่นสี่พัน รอบนะครับ มันก็จะได้ที่ความเร็ว feed rate ที่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตรต่อนาที คุณกัดลึกได้เท่าไหร่ ถ้าดอกสี่มิล ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดห้า เท่า การคำนวณก็คือ การคำนวณก็คือสมมติดอกสี่มิลใช่ไหม ดอกสี่มิลคูณ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่าก็จะเป็น ศูนย์จุดสี่ มิล ถ้าดอกสี่มิลคูณ ศูนย์จุดห้า เท่า ศูนย์จุดห้า เท่า เท่ากับ สอง มิล แสดงว่าลึกสูงสุดได้ สอง มิล ถามว่ามันทำได้ไหม ทำได้นะครับ กัดอลูมิเนียมเนี่ยลงลึก สอง มิลเนี่ย ทำได้ มันอยู่ที่ความแข็งแรงของเครื่องของดอก เนี่ย มันก็ต้องลองทำดูนะครับ มันอยู่ที่ เรื่องของ มันอาจจะกัดได้อยู่แป๊บนึง แล้วก็จะหักเพราะว่า หนึ่งไม่มีน้ำมัน ไม่มี ตัวระบายให้มันเย็น ผมจะใช้แอลกอฮอล์นะครับ ส่วนมากผมใช้แอลกอฮอล์ ผมไม่ใช้น้ำมัน เพราะว่าน้ำมันมันมันทำให้ผมปวดหัว และมันรู้สึกไม่ดี ผมก็เลยต้องพ่นแอลกอฮอล์ที่ไร้สีไร้กลิ่น ใน Shopee นะครับมีขาย ทีนี้ นี่แหละเป็นเหตุผลก็คือ พอมัน กำจัดเศษได้ดีเนี่ย มันจะคายเศษออกได้ดี ดีกว่าพวกหลายๆฟัน แต่มันก็มีข้อเสียอยู่ก็คือ ความแม่นยำความละเอียด ถ้าถ้าดอกหนึ่งฟันนะครับ งานทั่วๆไปเนี่ย บวกลบ ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้า คือแบบถ้าแบบคุณไม่ซีเรียสเรื่องนั้นอ่ะ คุณเอาดอกหนึ่งฟันกัดได้ตามสบาย กัดไม้พลาสติก อะไรพวกนี้ได้หมดเลย ดอก ดี แอล ซี ของอลูมิเนียมเนี่ย มันสบายมันไม่ต้องกังวลว่า ต้องใช้รอบเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเราเอาดอกสามฟันกัดเมื่อไหร่เนี่ย โอกาสที่มันจะไหม้ ความร้อนจะสะสม แล้วก็ขี้จะติดก็มี นะครับ เดี๋ยวเราลองคำนวณที่สามฟันดู แต่สามฟันมันก็จะได้ feed มันก็จะได้ feed rate ใช่ไหมล่ะ อ่า รอบเห็นไหม จากเมื่อกี้เท่าไหร่ วิ่งได้สามพันแปด เห็นไหม เยอะไหมล่ะ เยอะ แต่ความเสี่ยงก็คือ เศษจะติดหรือเปล่า เห็นไหมล่ะ ถ้าคุณมีน้ำพ่นแบบให้มันเย็นๆฉ่ำๆอ่ะ โอกาสที่เศษจะติดก็แทบจะไม่มี ระบายความร้อนให้มันได้ ให้มันทัน นี่แหละ แต่ทีนี้ค่าพวกเนี้ย โอกาสนี่แหละมันเป็นโอกาสของ เศษจะติดหรืออะไรต่างๆมากมายมันเยอะ อืม ก็เลยเอาชัวร์ๆคือใช้ดอกหนึ่งฟันสบายใจสุด อืม ดอกหนึ่งฟันมันคายเศษได้เร็วมันจะกินกินเศษใหญ่ๆอ่ะเออป๊อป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 เลย อยากดูไหมทำเดี๋ยวจะเปิดอันนี้ให้ดู ของดาตันเยอรมันแล้วกัน Endmill single Flute เนี่ยของเยอรมันของดาตันมันก็ อันนี้ก็โคตรดีเลยนะครับ single Flute slow motion คือ มันสุดยอดอยู่แล้วอ่ะ หนึ่งฟันเนี่ยแปดปีที่แล้วเนี่ย เนี่ย เห็นป่ะ โอกาสโคตรโหด อืมเห็นไหม จวดพูดละ ทำไมมันกัดได้อย่างนี้เพราะว่า ร่องคายเศษมันเยอะไง กัดทีแบบโอ้โห บ้าบอคอแตกมาก เห็นไหม แล้วก็ spindle ของมันเนี่ยรอบเนี่ยอย่างต่ำๆเนี่ย สามหมื่นนะครับ สามหมื่นรอบสี่หมื่นรอบหกหมื่นรอบแต่ ผมสังเกตดูแล้วว่าไม่เกินสี่หมื่น เพราะว่า ถ้าจะไปถึงหกหมื่นรอบอ่ะมันจะจับดอกได้แค่ประมาณไม่ถึงหกมิลแน่นอน เพราะว่ายิ่งดอกจับขนาดใหญ่เท่าไหร่แรงเหวี่ยงมันก็จะเยอะมันจะทำให้เครื่องสั่นนะครับ เนี่ย อันนี้สี่ T สี่ in หนึ่ง ฟังเสียงฟังเสียง ทีนี้เพราะว่าเราผมก็จะผมผมก็ไปดูเรื่องของ ดอกกัดของมันเนี่ย คือส่วนมากเลยนะ หนึ่งฟันจริงๆแล้วก็ มันเป็นเข้าเข้าสู่กระบวนการใน การกัดแบบความเร็วสูงอ่ะ เห็นไหมเขาใช้แอลกอฮอล์ แล้วก็ วิ่งไปปกติชิวๆ เพราะว่ามันมันสอดคล้องกับฐานดูดสุญญากาศด้วย มันช่วยในเรื่องนี้ คือทุกอย่างลงตัวมากอ่ะ ผมลองหมดแล้ว ข้อเสียก็คือแค่ความละเอียดระดับถ้าคุณต้องการควบคุมที่ระดับ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า อะไรเงี้ยไปใช้ดอกสามฟันเลย จบ อืมขั้นตอนการเก็บละเอียดอะไรเงี้ย สามฟันจะสวยกว่าเยอะแต่ มันค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากหน่อย ในบางอย่าง แต่ส่วนมากหนึ่งฟันก็คือจบ ทุกวันนี้ผมก็ใช้แต่หนึ่งฟันเพราะว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก เพราะอย่างอย่างตัวเนี้ยอย่างอย่างการสัมมนาเนี่ยผมอธิบายให้ฟัง โอ้ยคลิปนี้กูก็มีสาระแต่ว่า
Goals. Dan, why don't you tell us what we're here to do today?
Yeah, absolutely. So we wanna sort of demystify, take the
เขามีการ ทดสอบว่า
out of using a single flute end mill to
ดอกกัดหนึ่งฟันเนี่ย
One of those deficiencies that is really
มันมันมีประสิทธิภาพดียังไงถ้าเทียบกับ อันอื่นนะครับ อันนี้ Material Remove Rate อัตราการกำจัดเศษออก อันนี้ตารางเนี่ยมันเทียบกับเทียบกับดอกหนึ่งหนึ่งฟันกับสองฟันนั่นเนี่ย หนึ่งฟันกับสองฟัน สีเหลืองๆเนี่ยก็คือ สองฟัน สีฟ้าเนี่ยก็คือหนึ่งฟัน นะครับ หนึ่งฟัน ในด้านนี้ก็เป็น deep of cut ก็คือ ความลึกในการกินแต่ละครั้งเนี่ย single flush เนี่ยหนึ่งฟันเนี่ย ลงได้ไม่มาก แต่สองฟันเนี่ย ลงได้มากกว่า ส่วน chip load chip load ก็คือ ตัวไม่รู้จะพูดว่าไงดีอะเออนั่นแหละ chip load single flush มีมากกว่า แล้วก็ feed rate ใช่ไหม feed rate ดอกหนึ่งฟัน วิ่งได้วิ่งได้ไวกว่า เออ มันต่างจากสูตรคำนวณไหมล่ะ สูตรคำนวณที่บอกว่าหลายๆฟันที่มัน หลายๆฟันที่มันวิ่งได้เร็วกว่า เออ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่ไง มันต้องแบบ มันก็ต้องแบบลองดูว่า มันวิ่งได้จริงหรือเปล่าวะ อันนี้ก็คือ material remove single flush เนี่ย อันนี้ โอ้ ผมลืมดูที่ สามหมื่น อาร์ พี เอ็ม material remove ดอกหนึ่งฟัน ที่รอบทั่วไป อันนี้คือดอกสองฟัน อันนี้คือดอกหนึ่งฟันที่รอบ สามหมื่น อาร์ พี เอ็ม เห็นไหม มันต่างกันนะเว้ย อันนี้คือไม่ได้มั่วซั่วไง มันไม่ได้มั่วซั่วไง มันมีบอกหมดอะแล้วก็ เออว่ะ พอผมทดสอบแล้วเนี่ย มันก็ตามนั้นเลย คุณถึงเห็นว่าทำไมผมแม่งถึงกัดโหดๆลงโหดๆอะไรเงี้ย เออ ถ้าเราลองแล้วมันได้อะเห็นไหม มันจะทดสอบที่ คือเครื่องทั่วไปมันมันอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สองหมื่นสี่พัน แต่เขาก็วิ่ง หมื่นห้าพัน แต่ของผมมันไปได้ สี่หมื่น ไง ตัวนี้ก็เป็น สามหมื่นห้าพัน อาร์ พี เอ็ม ที่ ที่เท่าไหร่เนี่ย ทำไมไม่มีหน่วยบอกว่า สมมติที่รอบ หมื่นห้าพัน เดี๋ยวผมจะคำนวณดูก่อน เก้าสิบสี่ นิ้วต่อมิลลิเมตร ต่อ ต่อ ต่อนาที
Load. As you can see, no problem with chip evacuation, no problem with chip welding. And really at this, at this R P M, we're, we're taking full advantage of that property of aluminum for the cutting temperature to go down.
แต่นั่นแหละมันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของดอกกัดด้วยเพราะว่า มันอยู่ที่การดีไซน์ของดอกหนึ่งฟันแล้วก็ อยู่ที่วัสดุที่เอามาทำด้วย มันถึงแบบ บางที มันก็เลยไม่แน่นอน เพราะว่ามันไม่ได้ใช้ดอกกัดของ ของบริษัทนี้โดยเฉพาะไง แต่บางตัวซื้อมาก็กัดไม่ได้นะอย่างของจีนถูกๆอะไรเงี้ย การออกแบบดีไซน์ของดอกกัดเนี่ย มันไม่เหมือนกันพอมาเทียบกันดูแล้วแม่งเอ้ยทำไมเป็นแบบนี้วะ ผมเลยต้องผมเลยต้องแต่งเอง เนี่ยเป็นเรื่องของดอกกัดที่มัน ที่มันเป็น เป็นสิ่งแรกที่สัมผัสกับชิ้นงานน่ะเห็นไหม มันสำคัญมากเลยนะ ถ้าดอกดีเนี่ย โอ้ย สุดยอดอ่ะผมไม่อยากจะพากอ่ะ แบบทะลุทะลวงอ่ะ ไม่หลี เดี๋ยวผมคอยคำนวณตรงนี้ดูก่อน เอาไอ้สัตว์เอ้ย มันบอกว่า เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่จุดห้า นิ้วต่อนาที เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับมิลลิเมตรต่อนาที ถาม จี พี ที ก็ได้ปะ เก้าสิบสี่จุดห้า นิ้ว ต่อ นาที เท่ากับ เท่าไหร่มิลลิเมตรต่อนาที แล้วก็ แล้วก็สองร้อยยี่สิบนิ้ว สองร้อยยี่สิบนิ้ว ต่อนาที เท่ากับเท่าไหร่ เห็นไหมมันก็จะบอกว่า อ่าที่รอบหมื่นห้านะที่รอบหมื่นห้า มันเท่ากับสอง สองพันสี่ สองพันสี่ร้อยมิลลิเมตรต่อนาที ส่วนที่รอบสามหมื่น รอบ สามหมื่นห้าพัน จะวิ่งที่ ห้าพันห้าร้อย เห็นไหม นี่แหละ พอวิ่งได้เร็ว คายเศษได้เร็ว ลงตัวไหม แต่ถ้าสามฟันเนี่ย ยากที่ทำแบบนี้ได้เพราะว่าความร้อนมันสะสมและสุดท้าย ถ้าระบายความร้อนไม่ทัน ดอกก็จะหักเลย ขี้ติดดอกประมาณนี้แหละ